หนึ่งสองสามสี่ห้าไป โอ้ มาแล้วกันเลย เตะขา
ฮ่า
ไม่สิบครั้ง
<laughs>
หรือจะเอายี่สิบครั้ง สิบครั้งเนาะ ไม่ สิบครั้ง เมื่อเมื่อเช้าครูก็ต่อรองพี่ขวัญเงยหน้าขึ้นนิดนึงเร็วๆเงยหน้าขึ้นกอดโฟมแน่นๆกอดโฟมแน่นๆเร็วๆกอดโฟมไว้
อ๋อทำวันนี้เหรอลูก
กอดโฟมไว้กอดโฟมไว้กอดโฟมไว้
อุ้ยปลาดาวป่ะลูก
กอดโฟมไว้แน่นๆนะ เดี๋ยวคุณครูจับอยู่คุณครูจับอยู่พี่ขวัญไม่ต้องเก่ง พี่ขวัญไม่ต้องเก่ง กอดโฟมไว้แน่นๆพี่ขวัญ กอด หนึ่งสองอึ๊บไป เตะขาไปเรื่อยๆเตะขาไปเรื่อยๆเตะขาไปเบาๆเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นพี่ปันเงยหน้าขึ้น พี่ปันเงยหน้าขึ้น เออ เตะขามาเตะขามาเตะขามา คุณครูจับอยู่คุณครูจับอยู่คุณครูจับอยู่ เตะขามาเตะขามาเงยหน้าขึ้นพี่ปัน คุณครูจับอยู่ มาเตะมาเห็นหน้าคุณครูไหมเงยหน้าขึ้นแบบนี้พี่ปัน ยกค้างขึ้นยกค้างขึ้น เออ เตะขามาเตะขามา เตะขามา กางขาออกนิดนึง กอดโฟมไปแน่นๆเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นพี่ขวัญ นอนนิ่งๆพี่ขวัญนอนนิ่งๆ พี่ขวัญนอนนิ่งๆ พี่ขวัญนอนนอนนิ่งๆเงยหน้าขึ้นพี่ขวัญ ลืมตาลืมตา พี่ขวัญลืมตาเลย
อ่ะลืมตามมองลูก
พี่ขวัญมองหน้าคุณครูพี่ขวัญเห็นหน้าคุณครูไหมเงยหน้าขึ้นพี่ขวัญเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นเร็วๆเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นกอดโฟมไว้ให้แน่นกอดโฟมไว้ให้แน่น
โอ้โหน้องขวัญได้รางวัลเลยคุณครูสอน
กางขาออกนิดนึง
สอนนอนทับปลาดาวเลย
กางขาออกนิดนึงพี่ขวัญ กางขาออกนอนนิ่งๆนะนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆไว้นอนนิ่งๆไว้ นอนนิ่งๆนะ เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นนิดนึงเงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นเออ กอดโฟมไว้แน่นๆนะโฟมติดสะดือโฟมติดสะดือ เอาโฟมติดสะดือไว้ขวัญ กอดไปเลยติดสะดือ กอดตรงกลางเออ กอดไว้กางขาออกนิดนึง เห็นไหมลอยแล้วเห็นไหมนี่ จมไหมทีนี้จมไหม ไม่เห็นไหม
เก่งมาก
นี่ไปลอยทะเลได้แล้วพี่ขวัญ้
โอ
นี่
สอนพ่อด้วยเด้อลูกเด้อ
เอาโฟมติด แงหน้าขึ้นแงหน้าขึ้นพี่ปันอย่าเก่งไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง แงหน้าขึ้น แงหน้าขึ้นมาแงหน้าขึ้นหาคุณครูพี่ปัน พี่ปันเห็นคุณครูไหม พี่ปัน เลย มาอีกนิดนึง อีกแม่เดียวแม่เดียวแล้ว อีกเม็ดนึงพี่ปันเราจะถึงฝั่งแล้วจะถึงฝั่งแล้วแล้ว หามาเรื่อยๆเตะขามาเรื่อยๆพี่ปัน เตะขามาเตะขามาอีกนิดนึงคุณครูรองอยู่คุณครูรองอยู่ด้านล่างนี่ คุณครูไม่ปล่อยคุณครูไม่ปล่อย แล้วเราจะถึงแล้วจะถึงแล้วอีกนิดนึง นี่ อีกห้าสิบเซนแล้วจะถึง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 แล้ว ถึงแล้ว เอาเงยหน้าขึ้น โฟมติดสะดือ พี่ขวัญเอาโฟมติดสะดือไว้พี่ขวัญพี่ขวัญพยายามกดโฟมไว้ตรงนี้ กดไว้เออ ติดสะดือ เตะขาเบาๆเตะขาเบาๆ ขาตัวเองเคลื่อนที่มาเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นพี่ขวัญเงยหน้าขึ้นมองหน้าคุณครู เงยหน้าคุณครูไหม เอาโฟมติดสะดือกดโฟมลงอีกกดโฟมลงอีกพี่ขวัญ พี่ขวัญกดโฟมลงอีก เงยหน้าขึ้น พี่ขวัญมองหน้าคุณครูพี่ขวัญพี่ขวัญเงยหน้ามาเออ ถ้าพี่ขวัญก้มหน้าลงเนี่ยน้ำมันจะเข้าจมูก พี่ขวัญเตะขาสูงๆอย่าเตะขาเอียง เดินนิ่งๆอย่าเตะขาเอียงเตะขาเบาๆพี่ปันเตะขาเบาๆเงยหน้าขึ้น คุณครูจับอยู่ เตะขามาเตะขามาเตะขาเบาๆ
เดี๋ยวเบาๆลูก
เตะขาเบาๆเหมือนที่พี่ปันชอบเตะนั่น
เออ
เร็วๆจะถึงคุณครูแล้วจะถึงคุณครูแล้วเร็วๆคุณครู อีกนิดนึง เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น เนี่ยถึงขอบสระแล้ว ถึงขอบสระแล้ว เอาอีกไหม เอา ไปอีกอยู่ท่านี้แล้วก็ไปอีกเลยพี่ขวัญ เอาให้ชิดเอาให้ชิดกดตรงนี้เอาให้ชิด ไปเองทีนี้ไปเองเดี๋ยวคุณครูตามไป เตะขาไปเตะขาไปเตะขาไปเรื่อยๆพี่ขวัญ เตะขาไปเรื่อยๆ ขาไปเรื่อยๆ เงยหน้าเงยหน้าขึ้นเงยหน้าคุณครูเงยหน้าขึ้นเงยหน้าคุณครูเตะขามาเตะขามาเตะขามา เตะขามาเรื่อยๆมองหน้าคุณครูเงยหน้าขึ้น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  นี่เตะหน้าขึ้นเตะมาเตะมาเตะขามา เตะขามาเรื่อยๆเตะขามา เงยหน้าขึ้นเตะขา เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเตะขาเตะขาเตะขา เตะขาเตะขาคุณครูอยู่นี่
โอ้เก่งเลย
เห็นไหมถึงขอบสระแล้วเนี่ย นี่ ลอยตัวได้เลยเนี่ยไปทะเลลอยตัวแบบนี้เลยนะพี่ปันลอยตัวท่านี้เลยนะ
เออ
เอาลองปล่อยมือคุณครูเดี๋ยวคุณครูจะรองด้านล่างคุณครูจะรองด้านล่าง ขาชิดขาชิดเอาโฟมชิดติดสะดือพี่ปันเอาโฟมชิดติดสะดือ พี่ปันขยับโฟมลงนิดนึง กดโฟมไว้โฟมชิดตรงนี้นะพี่ปัน กด กางขาออกนิดนึงพี่ปัน กางขาออกนิดนึง